พอแล้วมั้ง โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว กับรายการพาไปจูน หรือว่าจะพาไปจูดก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ วันนี้พาทุกคนไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จังหวัดอุบลมีอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขับขับรถไกล ขับรถไกลจากผม จากบ้านผม <laughs> ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ สามร้อยกิโลเมตร เอาวันนี้พาฟังเสียงก่อนแล้วกัน ชุดนี้ดังมากนะ แทบไม่ได้ยินเสียงกลางเลย อ่ะ เดี๋ยวพาดูว่าชุดนี้คืออะไร มันมีอะไรบ้างนะ พาดูเลยแล้วกัน ชุดนี้นะครับ จะประกอบด้วยตู้ลำโพงหกสิบแปดนิ้ว เดี๋ยวนะ นี่นะครับ ตู้หกสิบแปดนิ้วนะ ลูกค้าซื้อจากเราไปนานและ ชุดนี้ อ่า ใบ อ่า สเปคเนี้ย ใบละ อ่า สามพันแปดร้อย บาท ก็จะได้ตะแกรง แล้วก็ขอบเหล็ก แล้วก็มือจับไหนก็จะประมาณนี้ ดอกอยู่ในตู้เป็นดอกกิฟนะ ดอกกิฟเป็นดอกของลูกค้าเองนะครับ บางคนถามว่า สามพันแปดร้อย บาทเนี่ย ใส่ดอกอะไร <laughs> เดี๋ยว <laughs> เอฟเฟกต์ผิดคิว สามพันแปดร้อย บาทได้แต่ตู้เปล่านะครับ ไม่มีดอกนะครับ ไปหาดอกใส่เอง นี่นะครับ จะได้มือจับนะครับ
กลางทำเอง
เสียงกลางลูกค้าเป็น
สิบห้านิ้ว
อ่า สิบห้า นิ้ว แล้วก็เสียงแหลมเป็นแหลมจรวดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษของรุ่นนี้ก็คือใช้ซีคอมเฉยๆนะครับ นี่เรามาฟังว่าเสียงกลาง สิบห้า นิ้วใช้ซีคอมแหลมเนี่ย รายละเอียดที่เราติดตั้งคอร์สโบสเข้าไปเนี่ย เสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันที่เราติดตั้งคอร์สโบสนะฮะ สเปค Power Amp จะเป็น แอมป์ Team Audio นะครับ อันนี้ตัวละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทขับเบส อันนี้ตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทขับเสียงกลาง วันนี้เราใช้แค่สอง Channel นะครับ ขวากับซ้ายสุด อ่ะ หมดละนะครับ สเปคคร่าวๆ สี่คูณสี่ เอาเรามาฟังเสียงกันว่ามันเป็นยังไง อันนี้ฟังแล้ว เดี๋ยวฟังคลิปนี้ เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค โอ้ น่ากลัว แอมไฟ วี ยู
ขึ้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไอ้ไอ้ ไอ้ว่าเป็นคนเปิด ไอ้ไฟวิว
ชุดนี้ดังมากนะฮะ อันนี้ดังจริงนะครับ ไม่ได้ล้อเล่นนะ จนผมไม่กล้าเปิดต่อนะ เพราะว่า เสียงที่ได้ยินกับตาที่เห็นอ่ะ มันมันล้นละ
มันขึ้นเต็มอะ
จนผมท้าให้ลูกค้าเนี่ย มาเปิดนะ มาเป็นคนเปิด ผมก็อยากฟังตอนไฟ วี ยู มันเด้งขึ้นสุดเหมือนกันนะครับ
กล้าเปิดนะมันขึ้นเต็มวะ
<laughs> ลูกค้าก็ไม่กล้านะ
<laughs> เออดังแห้งวะ เออ เออ
<laughs> แม่ก็บอกว่าดังแรงนะครับ
อ่าเดี๋ยวนี้
Power Amp มันเหลือละ
เออเจ้านั่นเดียวมันมันมันคือประมาณเอาหกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเลย
ฉะนั้นเดียวสี่ดอกเนี่ยขึ้น ไฟ วี ยู ขึ้นประมาณนี้นะครับ ถ้าแปดดอกนี่
ขึ้นหน่อยหนึ่ง
โอ้ไม่อยากนึกภาพ
อยากฟังอยากฟังเสียงกันที่มันขึ้นเต็มๆนะ มาลองมึงนะ แต่ผมถือว่าเป็นคนเปิดนะ
<laughs>
<laughs>
ทุกคนฟังเสียงแหลมนะ เสียงแหลมจะได้รายละเอียดมากนะครับ เพราะว่าคอร์สมันดีนะ คอร์สเรามันดีมาก คอร์สดีก็อย่างนี้ละ มันจะเก็บรายละเอียดเสียงกลางแหลมได้เยอะนะครับ
เดี๋ยวเราฟังเศร้ากล่องกัน เอาเดโม
ฟังซาวกล้องกัน อ่า อันนี้ก็ได้อยู่พื้นๆ
แต่ว่าตัวเนี้ยไฟท่านได้ท่านได้ขึ้นสุดอยู่ แต่บ่กล้าเปิดต่อแล้วอย่าได้สอมดอกให้เพิ่นนะ
ก็ เนื้อเบสที่ได้มากับตาที่เห็นเนี่ย มัน มันโอเวอร์เกินไปนะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่า ตัวดอกมันรับได้แค่ไหนนะครับ
ไม่จูนเสียง
แต่เสียงที่ได้มามันล้นละ
เป็นมาซ่อม
โอเค ฟังซาวกลอง ซาวกลองซาวนี้นะ
อ่า
ผมก็ชอบนะ
ว่าได้บอกเล่นเนี่ย เนี่ยไฟวียูขึ้นครึ่งเดียวเอง อันนี้ไม่ได้ทำไฟแข็งนะคลิปจริงคลิป คลิป
Power Amp ทำงานแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟเราคลิปจริง ที่ ขึ้นสุดนะครับ
คลิปจริงคือขึ้นสุดนะครับ
เสียงกลางก็เหลือๆมาก
เนี่ยตู้โบสนะตู้ฮุกจากโบส
ฝากกันด้วยนะครับ อันนี้ตู้เบสขายตู้เปล่านะ ใบละ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ Power Amp ขับเบส สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย Power Amp ขับเสียงกลาง สี่ Channel หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ใช้แล้วรับรองจะติดใจ อ่า คอร์ส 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 หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
คือน่ากลัวแล้วผมไม่กล้าเปิดต่อนะครับ มันมันดังมาก
โอเค ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะ ส่วนรายละเอียดที่คลิปเต็มเดี๋ยวผมลงให้ฟังอีกทีนะครับ คลิปเต็มแบบไม่ตัดแบบนี้ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ